สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ หก เมษายนนะ เอ่อ ตลาดหุ้นไทยน่าจะหยุดนะ แต่ว่าตลาดฝั่งอเมริกายังไม่หยุด ตลาดฝั่งอเมริกาหยุดพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ก่อนตลาดหยุดนี้มาดูราคากันหน่อย เมื่อวานราคาก็ทำ New High ใหม่ล่าสุดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ทีนี้ก็เหมือนปรับตัวลงเนี่ยคือน่าเป็นลักษณะเทขายทำกำไรนะ มันก็เลยทำให้แบบโอ้โหปรับลงแรงเหมือนกัน แต่ว่ามุมมองที่ Time Frame Daily คือเวลาเทลงมาเนี่ย มันจะมีด่านของ support สำคัญคือยอดนี้เนาะแถว สองพันเก้าร้อย กับถัดลงมาคือ สองพันสามร้อย นะคะ ที่เป็นกรอบด้านบนเก่านะคะของ Time Frame อ่า Daily เมื่อก่อนที่มันทะลุขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าถ้ามันเป็นแท่งแดงแล้วถ้ามันจะย่อราคาลึกลงกว่านี้ ด่านนี้เป็นด่านสำคัญนะคะ สองพันสามร้อย ยังไม่ test นะ ถึง สองพันเก้าร้อย ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็มี rebound ขึ้นเล็กๆใน Time Frame ย่อย แต่แรงซื้อแรงขาย Time Frame Daily เองนะคะ แรงซื้อเริ่มพักตัวนะคะ แรงขายยังไม่มีหรอก ก็คือ over แต่กดไม่ลงนะครับ <coughs> มาดู Time Frame สี่ชั่วโมง Time Frame สี่ชั่วโมงวันนี้ติดอยู่ระหว่าง resistance ที่ สองศูนย์สามสอง กับ สองศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะ ก็เมื่อวานไปจอด สามพันสองร้อย พอดี เฮ้ย ขอโทษ สามพันสองร้อย สองพันสามสิบสอง โอเค สองพันสี่ร้อย กว่าจุดนะคะ สำหรับกรอบราคา สี่ชั่วโมงวันนี้นะคะ ก็ลงมาติด support นี้เราทำท่า rebound ขึ้นเล็กๆเนี่ย มีความหวังว่าจะติดอยู่ในกรอบนี้แล้วทำ new high ใหม่ไหม หรือว่าขึ้นมาถึงตรงกลางแล้วไม่ไปต่อแล้วลงมา test สองพันสามร้อย หรือเปล่า อันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ โอเค อย่างที่เห็นนะว่าสี่ชั่วโมงก็ over เหมือนกันนะคะทุกคน แต่กดไม่ลงนะคะ เพราะว่าแรงขายไม่มีเลย ราคาที่มันลงแรงๆก็เป็นลักษณะแบบเทขายทำกำไรบางช่วงนั่นเองนะคะ โอเค แรงซื้อแรงขายของ Time Frame สี่ชั่วโมงนะ ก็ตอนนี้แรงซื้อยังไม่ค่อยเยอะมาก แรงขายก็ตั้งเขามาเล็กๆนะคะ ก็เป็นทรงเหมือน sideway แต่เท่าที่เห็นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเป็น sideway สไลด์ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ เห็นชัดๆเลยอะที่ Time Frame เอช หนึ่ง เรียงแท่งขึ้นแบบโหสวยงามจริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามุมมองของ Time Frame เอช หนึ่ง คือเขากำลัง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame นี้แล้วก็ rebound ขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าขึ้นอีกรอบนึง ก็ด่านสำคัญที่มีโอกาส test ก็แถวนี้นะ สองด่านนะ แถว หนึ่งเก้า กำลังจะ test สองศูนย์ก่อน แล้วก็ถัดมาคือตรงนี้ เท่าไหร่เนี่ย สองศูนย์สองสี่จุดหกหนึ่ง นะคะ แล้วค่อยเป็นกรอบบนที่ขึ้นไปติดตั้งแต่เมื่อวานที่ สองศูนย์สามสอง เนาะ แต่เห็นสัญญาณกดดันมาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามันเริ่มที่จะชะลอในการขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังใน time frame ย่อยนั่นเองนะคะ มาดู สามสิบ หน่อย <coughs> สามสิบ ก็ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะทะลุลงมาใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ rebound กลับ เพราะฉะนั้นด่านวัดใจสำคัญคือบริเวณนี้เลยนะทุกคน สองศูนย์ถึงสองสี่เนี่ยมีโอกาส test อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ระมัดระวังกดราคาลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือว่าแถว สองพันสามร้อย ใหม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะว่าตอนที่ลงมาครั้งก่อนเมื่อเมื่อเช้า เออ เมื่อเช้าลงแรงเชียว สัญญาณ over ยังไม่ใช่ขั้นสุดนั่นเองนะครับ ขอดู สิบห้า หน่อย <coughs> สิบห้า เป็นทรงเดียวกันเลยกับ สามสิบ เมื่อกี้นะคะ ก็คือ มุดลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาติด support สำคัญแถว สองพันเก้าร้อย แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป ก็จุดวัดใจของคุณอยู่ตรงนี้เนาะ ดูทรงเขาก่อนนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็ระมัดระวังว่าราคาจะวิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงกรอบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงมาก แต่ก็ over มากๆนั่นเอง แต่อย่างที่เรารู้กันหลายวันแล้วว่าราคาทองคำต่อให้ over ถ้ามีปัจจัยกระตุ้นก็ขึ้นต่อนั่นเองนะคะ และถ้าเขาขึ้นต่อมาดูระดับ resistance สำคัญหน่อย ตอนนี้แบบว่าเยอะมาก เมื่อกี้บอกแนววัดใจไปแล้วนะ สองศูนย์ถึงสองสี่ นะ เลเวลถัดมาคือ สองศูนย์สามสอง นะ ถ้าขึ้นต่อไปอีกนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance อยู่ตรงไหน หาแทบไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้ สุดระยะสวิงรายวันด้านบนวันนี้สุดอยู่ที่บริเวณราคานี้นะคะ สองศูนย์ห้าสอง เมื่อวันก่อนเราดูสุดระยะสวิงรายวันอยู่แถว สี่พัน เอ้ย ขอโทษ <laughs> สี่พัน ว่างั้น สองศูนย์สี่สาม ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนถึง ห้าสอง ก็มี สี่สาม ก่อนแล้วค่อยเป็นนู่นเลย สองศูนย์เจ็ดศูนย์จุดสามหก อยู่ไม่ไกลแค่เอื้อม ก็ติดตามข่าวสารกันให้ดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไว้วางใจข่าวไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนะคะ ตัวที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปอีกทำ new high ใหม่ก็คือข่าวช่วง เอ่อ ตัวเลข เอ่อ เอ ดี พี Non-Farm กับดัชนี ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ นะคะ ออกมาแย่นะคะ ก็สะท้อนถึงสิ่งที่นักลงทุนกลัวอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เมื่อวันอังคาร ตัวเลข job opening ออกมาแย่เนาะ นักลงทุนก็กลัวไปก่อนว่าจะเกิดภาวะ recession นั่นเองนะคะ ก็เลยหนุนราคาทองคำแล้วก็กดดอลลาร์ลงนั่นเองนะคะ แล้วตัวเลขที่ออกมาเมื่อวานสองตัวทุกคน ก็ออกมาแย่เหมือนกันเนี่ย เป็นการ confirm เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นราคาทองก็เลยยังลงไม่ไม่เยอะหรือลงไม่ง่าย แต่ว่ากระชากลงไปทีนี้ก็ หลายพันจุดเลยทีเดียว เป็นลักษณะเทขายทำกำไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกคือวันนี้นะครับ ตลาดยังเปิดปกติแต่พรุ่งนี้นะคะ ตลาดฝั่งนิวยอร์กไม่เปิด ตลาดทองคำไม่เปิดนะ เพราะว่าเป็นวัน Good Friday นะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ แล้วเขาจะประกาศตัวเลข Non Farm Payroll ด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกให้ระมัดระวังคือ ราคามีโอกาสวิ่ง sideway อยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมง หรืออาจจะ test ฝั่งใดฝั่งหนึ่งซ้ำได้นะ แต่ว่าให้ระมัดระวังว่า test แล้วจะเทขายทำกำไรด้วยนะ เพราะว่ามันจะเป็นวันหยุดยาวอะได้กำไรแล้วก็ขอเก็บเงินเข้าพอร์ตก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ แล้วก็วันศุกร์มันตลาดปิดอะไม่รู้กราฟวิ่งหรือเปล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้วางแผนในการเทรดรับมือให้ดีอะไรประมาณนี้ โอเค อ่ะทีนี้เราเห็นข้างบนจนสุดไปถึง all time high ที่ สองพันเจ็ดสิบ แล้วมาดูข้างล่าง เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคะว่าโซนวัดใจของคุณอยู่ตรงนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เนี่ย ถ้า test แล้วไม่ผ่าน support สำคัญอยู่ตรงไหนบ้างนะคะด่านแรกที่อยู่ใกล้สุดเลยตอนนี้กรอบสีกรอบ เอช หนึ่ง ไม่สร้างแล้ว ใกล้สุดเลยตอนนี้คือ สองศูนย์ศูนย์เก้า กับ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ติดอยู่ ถัดลงมาคือ สองพันสาม ถัดลงมาอีกนะครับ สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างวันนี้สุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์จุดสามห้า โอเค ซึ่งเอ่อก็ตามลุ้นกันก่อนนะคะว่าผ่านโซนนี้หรือเปล่านั่นเอง อาจจะมีโอกาส test ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่โดยภาพรวมถ้าไม่มีปัจจัยอะไรกระตุ้นราคาทองคำเราก็มองว่าราคามีโอกาสวิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ time frame daily เนี่ยแรงซื้อเริ่มพัก ก็ระมัดระวังว่าถ้ามันไม่ผ่านโซนนี้แล้วมันจะตกลงมาทดสอบกรอบล่าง สองพันสามร้อย ให้จบประมาณนี้นะคะ หรือว่าระมัดระวังการเทขายทำกำไรนั่นเองนะคะ เพราะว่าโซนข้างบนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันสำหรับการไล่ซื้อราคาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณว่าถ้าราคามันปรับตัวลงค่อยช้อนอะไรอย่างนี้ก็ก็ดีกว่า หรือว่าบางคนจะพักการเทรดก่อนก็ได้ เพราะว่ามันหยุดยาวเนาะประมาณนั้นนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย